นี่ครับมาถึงแล้วครับปลาครับเหยื่อครับ นี่ครับเหยื่อปลานะครับพี่เขากำลังเยื่ออยู่นะครับ พี่เขากำลังเยื่ออยู่นะครับ
เออ
ครับ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้โอ้โห เหยื่อคัดไซส์จริงๆครับดีไหมครับพี่เหยื่อครับ โอ้
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด คัดไซส์ครับนี่ครับ นี่ครับฝายน้ำพึ่งไหลนะครับฝายนี้ ครับของผมกินแล้วครับวัดติดอีกแล้วแต่ของผมครับโอ้หลุดครับสุดยอดกว่าหลุด <laughs> นี่ครับปลา ถ้าไม่ได้มาลองก็จะไม่รู้นะครับตัวนี้โอ้โหเกือบโลครับตัวนี้ สุดยอด โอ้ย นี่ครับจับให้ดูเห็นเห็นครับโอ้ ครับงามงามครับงามครับนะครับสมาชิกครับเซียนเก่งเซียนจุก ผมหนุ่ม ชะโดป๊อกครับ จะรายงานเรื่อยๆครับ ของดีครับมาหมัก นะครับ นี่ อู้บักเอฟ ครับผมเดี๋ยว คลิปต่อเลยนะครับนะครับ
ไข่